สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้คุณครูทิพย์จะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยชุมชนน่าอยู่กันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในหน่วยชุมชนน่าอยู่นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่อชุมชนและสถานที่สำคัญในชุมชน ความสำคัญของสถานที่ต่างๆในชุมชน การร่วมกิจกรรมและการมีส่วนร่วมในชุมชน และการดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน ไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเรามารู้จักชื่อของชุมชนและสถานที่สำคัญในชุมชนกันนะคะ คุณครูจะขอยกตัวอย่างเช่น วัด โรงเรียน สถานีตำรวจ โรงพยาบาล และตลาดค่ะ ต่อไปเรามาดูความสำคัญของสถานที่ต่างๆในชุมชนกันนะคะ ความสำคัญของวัดนะคะเด็กๆเราก็จะไปทำบุญทำกิจกรรมต่างๆทางศาสนากันค่ะ โรงพยาบาล เวลาเด็กๆและคนในครอบครัวไม่สบายเราจะไปที่ไหนกันคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะไปโรงพยาบาลกัน เพราะฉะนั้นความสำคัญของโรงพยาบาลก็คือ เป็นที่รักษาผู้ป่วยให้คำปรึกษาอาการป่วยต่างๆนะคะเด็กๆ สถานีตำรวจ สถานีตำรวจเป็นที่ทำงานของคุณตำรวจ ซึ่งมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยและทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงจับผู้กระทำความผิดผู้ร้ายเอามาไว้ที่สถานีตำรวจนี่เองค่ะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆจะไปซื้อกับข้าว ซื้อขนม ซื้อของ เด็กๆจะไปที่ไหนกันคะ ใช่แล้วค่ะ จะไปตลาดกัน เพราะฉะนั้นความสำคัญของตลาดก็คือ เป็นสถานที่ซื้อของและเป็นสถานที่ขายของของพ่อค้าและแม่ค้าค่ะ บ้าน ความสำคัญของบ้าน บ้านเป็นที่อยู่อาศัยให้ความอบอุ่นกับครอบครัว เด็กๆจะรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นทุกครั้งเมื่ออยู่บ้านกันใช่ไหมคะ การร่วมกิจกรรมในชุมชน ยกตัวอย่างเช่น มีประชุมหมู่บ้าน เราก็ควรจะไปร่วมด้วย รวมถึงร่วมงานประเพณีต่างๆ ร่วมงานทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆของชุมชน เด็กๆเคยไปกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ การมีส่วนร่วมในชุมชน คุณครูจะขอยกตัวอย่างเช่น ช่วยกันรักษาความสะอาดในชุมชน พูดจาไพเราะอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ในชุมชน เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารักกันแล้วนะคะ การดูแลรักษาสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน เด็กๆต้องทิ้งขยะให้ถูกที่ และอย่าทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ และที่สำคัญต้องแยกประเภทขยะก่อนทิ้งด้วยค่ะ การดูแลรักษาสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยกันรักษาเครื่องเล่นในชุมชน บางชุมชนเขาจะมีเครื่องเล่นให้เด็กๆได้เล่นกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆอยากมีเครื่องเล่นไว้เล่นนานๆ เด็กๆจะต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะ เอาละค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะจบหน่วยการเรียนรู้นี้ คุณครูมีคำถามหลังเรียนมาให้เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ เมื่อมีคนไม่สบาย เราจะพาไปสถานที่ใดคะ กอไก่ โรงพยาบาล ขอไข่ โรงเรียน คำตอบก็คือ โรงพยาบาลค่ะ เป็นไงบ้างคะ ตอบกันได้กี่คนเอ่ยสำหรับวันนี้หมดเวลาเรียนแล้วค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ